สวัสดีครับทนายณัฐนะครับ วันนี้นะครับมีกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สามสิบ ของประมวลกฎหมายอาญานะครับ ล่าสุดเลยนะครับ มีผลบังคับใช้วันนี้คือ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด นะ ที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยมีหลายมาตราด้วยกัน แต่ที่เป็นหลักสำคัญเลยครับ อยู่ในมาตราหนึ่ง อนุ สิบเก้า นะ คำว่าคุกคามทางเพศครับนะ ความหมายนะ หลายๆท่านผมจะอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งนะ คำว่าคุกคามทางเพศก็คือการกระทำไม่ว่าทางกายวาจาส่งเสียง การแสดง ท่าทางต่างๆ ติดต่อสื่อสารเฝ้าดูเฝ้าติดตามรังควานนะครับ หรือกระทำด้วยประการใดๆ รวมถึงการกระทำในระบบคอมพิวเตอร์นะ อ่ะ รู้สึกไม่ปลอดภัย คุณผู้หญิงรู้สึกไม่ปลอดภัย น่าจะเป็นประการที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกเดือดร้อนรำคาญ อับอายถูกเหยียดหยามหวาดกลัว อันนี้จะเข้าเป็นความผิดฐานคุกคามทางเพศทันทีนะครับ เป็นความผิดสำเร็จทันทีนะ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยครับ คุณผู้หญิงหลายๆท่านนะ อาจจะเคยโดน เวลาคุณโทษนะครับ คุณใส่กระโปรงสั้นเนี่ย อาจจะโดนถ้ำมองนะ เฝ้ามอง สายตาเนี่ยมองทะลุปุโปร่งเลยครับ นะ เคยโดนใช่ไหมครับ หลายๆท่านนะ หรือแม้กระทั่งโดนแซวนะ สอบไปในทางเพศต่างๆ ทักแชทส่งข้อความส่งรูปคุกคาม แสดงท่าทางกิริยาต่างๆ ที่สื่อไปในลักษณะของทางเพศ สะกดรอยตามครับ นะ ติดตามรังควาน ไปถึงบ้านไปถึงที่ทำงานที่ส่วนตัว เห็นไหมครับ เรารู้สึก ทำให้ผู้เสียหายรู้สึกอับอายหวาดกลัวหวาดระแวง อันนี้ก็จะเข้าเลยนะครับ ของอนุมาตรา สิบเก้า คำว่าคุกคามทางเพศ ซึ่งอัตราโทษเนี่ย มันก็หนักเอาเรื่องอยู่นะ ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุกคามทั่วไปครับ แซว จ้องมอง ถ้ำมอง แชท ส่งข้อความ ท่าทางต่างๆ จำคุกไม่เกินหนึ่งปี ถ้าทำซ้ำนะ ทำซ้ำต่อเนื่องมากกว่าหนึ่งครั้ง และเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ย ใช้ชีวิตไม่ปกติสุขนะ แบบนี้โทษจำคุกไม่เกินสองปีนะ หรือ สาม กระทำในที่สาธารณะ โพสต์ลงโซเชียล หรือแม้กระทั่ง พวกนายจ้างกับลูกน้อง หรือเป็นหน่วยงานราชการ ผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชานะ ที่ใช้อำนาจเหนือลูกน้อง เหนือลูกจ้าง เหนือผู้ใต้บังคับบัญชา อาจจะเป็นการแตะอังลวนลาม พูดจานู่นนี่นั่น ส่อไปในทางเพศ หลายๆท่านที่เป็นคุณผู้หญิงเนี่ย ก็น่าจะคงจะเคยผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้วนะ แบบนี้อัตราโทษของนายจ้างเนี่ยจำคุกไม่เกินสามปีนะครับนะ อัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปีเนี่ยถือว่าหนักเอาเรื่องอยู่นะครับนะ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยเขาเป็นการออกมาเพื่อป้องกันสิทธิส่วนตัว นะ ว่าสิทธิ์ของเราเนี่ย จะต้องถูกจะต้องไม่ถูกละเมิดโดยบุคคลอื่นผมมองว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นการป้องกันสิทธิที่ที่ชอบธรรมนะครับและเพื่อประโยชน์ของหลายๆท่านโดยแท้จริงนะ กฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้แล้วนะครับในวันนี้ครับสามสิบธันวาคมสองห้า หกแปดครับฝากไว้ด้วยครับ